สวัสดีครับจิ๊บมีสุขครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ลาดกระบังนะเพื่อนๆวันนี้ผมอยากกินข้าวหน้าเป็ดมากเลยแล้วก็อยู่แถวลาดกระบังเลยเพื่อนๆนี่ ร้าน ข้าว หน้าเป็ดไม่ได้ดิไม่ใช่ร้านข้าวร้านคุณสินนะราชาเป็ดย่างอบน้ำผึ้งนะ ผมเคยไม่เคยผ่านมาก็ไม่เคยมากินสักทีก็เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาลองมากินดูดีกว่า ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง นี่ ห้องอาหาร คุณสินราชาเป็ด ย่างอบน้ำผึ้ง อิ่มอร่อยแบบกันเองอ่ะจริงหรือเปล่า ไปดูกัน เพื่อนๆนี่ เป็ดย่าง นี่น่ากินปะมันมีมีทั้งเป็ดมีทั้ง หมูกรอบ หรือเปล่าหมูแดงนะพี่ครับเดี๋ยวเอาข้าวหน้าเป็ดจานหนึ่งครับพี่ ไปเดี๋ยวเราก็ มันมีกันนั่งข้างนอกนะกับข้างในผมว่า ผมนั่งข้างในดีกว่า ข้างในมันมีแอร์เพื่อนๆนี่ มีบะบงบะหมี่เลยเพื่อนๆนี่บะหมี่ก็มี ติดแอร์นะห้องกว้างๆแต่ว่าผมไม่ก็อยากกินเขามีอะไรนะข้างนอก มีหอยจ้อ หอยจ้อก็น่ากิน เดี๋ยวไปดูหอยจ้อก่อนดีกว่า หอยจ้อเส้นเท่าไหร่อะครับ หอยจ้อเส้นเท่าไหร่อะครับพี่
เส้นละสองร้อยกุ้งร้อยยี่สิบจ้า
อันนี้ อะไรนะครับ
จ้านี่ปูจ้า
เอาปูใช่ไหมปูเส้นละสองร้อยใช่ไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวเอาปูเส้นหนึ่งกินที่นี่ครับ ทานเนี่ย เพื่อนๆ จ้อปูเส้นละสองร้อยเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้าง เผื่อเพื่อนๆมาแล้วเนี่ยนี่มันก็มีขนมขนมแล้วนะ ขนมขนมจีบ ต้องกี้อยากกิน จ้อเนี่ยอย่างที่บอกบอกว่าเนี่ยเขาก็ สั่งกินแล้วเขาก็เนี่ย ทอดให้เลย ผมไม่รู้ว่า ครับ เอานั่งข้างนอกนี่ก็ได้พี่ นั่งนอกนี่ก็ได้ครับพี่ ได้ครับ นี่มาแล้วข้าวหน้าเป็ด นี่ นี่ น่ากินไหมเพื่อน แล้วก็ ผมผ่านมาหลายรอบแล้วก็ไม่เคยมานั่งกินนะที ทั้งที่มันอยู่ใกล้บ้าน เนี่ย เป็ดน่ากินว่ะ แล้วก็มีอะไรนะมีผักบุ้ง อย่างแรกเลยเนี่ยปั๊บ ก็ต้องชิมก่อนรสชาติเป็นยังไง อืม
อ๋อสี่โมงก็ปิดสี่โมงตรงปิดต้องมาก่อนสักสิบนาที
อืม อืม
ต้องมาก่อนสักสิบนาที
โอเคมาก น้ำราดมันนุ่มๆอ่ะ กับเป็ดเขาน่ากินมากเลยครับคนก็มาคืนเดียว อืม มีผักบุ้งด้วย แบบ แต่ผมอยากกินหอยจ้อน้ำกีมากนะ บอกแค่สองร้อยดูเรียกว่าจะรสชาติเป็นยังไงบ้างเพื่อน เพื่อนเพื่อนมาสั่งกินเพื่อนเพื่อนมาสั่งกินนะ อืม นี่ เมนูครับเพื่อนๆผมให้ดูเมนูกันดีกว่าเผื่อเพื่อนๆอยากมากิน มีอะไรบ้าง นี่เขาบอกว่า ของทานเล่น จ้อ แหกกึม แล้วก็ จ้อปูอย่างที่ผมสั่งอ่ะเมื่อกี้ มาแล้วเพื่อน นี่ จ้อปู เส้นละสองร้อยเพื่อน เดี๋ยวผมให้ดูเมนูก่อน นี่ นี่เมนูนะ เป็ด หมูกรอบเพื่อนๆของทานเล่นก็มี มีขนมจงขนมจีบด้วยเพื่อนๆ น้ำมีกาแฟ หลากหลาย เออมีไก่ด้วย แต่ไก่ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ แล้วก็ผมสั่ง เป๊ปซี่มานะอย่าด่าผมนะ <laughs> กระหายกระหายน้ำน้ำตาลตก บะหมี่ก็น่ากินนี่เพื่อน นี่ บะหมี่ไก่ ผมตอนนี้ผมก็มาช่วง เวลากี่โมงกันเพื่อน บ่ายสองโมง สี่สิบเก้านะ เป็ดเขาก็เริ่มเหลือน้อยแล้วเพื่อนแต่เพื่อนๆก็จะไปนั่งกินข้างในกันนะเนี่ย ห้องอาหาร เนี่ย ห้องอาหารคุณคุณศิลป์นะคุณศิลป์นะ ข้างในมันก็มีเพื่อนๆที่เดินเข้าไปแต่ว่าผมพี่เขา บอกว่าให้มานั่งเขาส่งมานั่งนอกก็มานั่งนอกนะเอาที่สะดวก มีเมนู ดูเอา ครับเดี๋ยวเราก็มาจัดกันต่อเพื่อน นี่ แต่ว่าผมขอกินข้าวหน้าเป็ดก่อน นี่ แต่ว่า น้ำจิ้ม น้ำจิ้มพี่ครับขอน้ำจิ้มหน่อยครับ อ๋ออยู่ด้านโน้น เริ่มจากพี่เขาหยิบให้ โอเคไม่เป็นไรครับผมครับ
ได้นะ
แต่ว่าผมชิมเบื้องต้นก่อนนะ แต่เนี่ยเป็นผักบุ้ง อืม น้ำจิ้ม ผมผมว่า เป็ดเขานะก็ นิ่มๆเพื่อนๆรสชาติโอเคอยู่ ไม่เคยแวะมานั่งกินเลย <laughs> ก็แวะมานั่งกินดูเนี่ยหนังนะ ของโปรดผม อืม อร่อย กินจ้องอ่ะ อืม จ้อปู เส้นละสองร้อยร้อนๆมา อืม ผมคิดว่าน่าจะอร่อยนะ จิ้มน้ำจิ้มนะเพื่อนๆ ผมก็ไม่กล้ายัดใส่ปาก เดี๋ยวกลัวร้อน จิ้มก่อน อืม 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 หอมนี่ว่ะ น้ำจิ้มนะไม่ร้อนมาก อืม อืม เส้นละสองร้อย อืม อืม ก็โอเคนะ คุณเพื่อนคิดว่าไง <laughs> อืมผมดูก่อน ว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วปูเป็นไงบ้างเพื่อน อืม อืม แต่ผมก็มันก็เป็นจ้อปูนะแต่ว่า ผมก็เห็นเนื้อปูนะแต่ว่า ก็ก็ก็เป็นเนื้อปูนะแต่ว่า <laughs> ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะแต่ผมคิดว่ามัน เนื้อปูมันมันก็มีนะแต่ว่ามันก็ยังไม่เต็มปากเต็มคำเพื่อนๆ ก็มองถึงความคุ้มค่านะแต่ผมว่าคิดว่า ถ้าเส้นสองร้อยก็ สำหรับผมนะผมที่ผมกินนะผมคิดว่า ยังไม่ว้าว กับราคานะ ผมว่าสองร้อยอะสำหรับผมนะ ผมว่ามันน่าจะมีเนื้อปูเยอะกว่านี้หน่อย อืม แล้วเพื่อนๆคนไหนชอบกินก็สั่งเอาละกัน นะแต่ผมคิดว่า รสชาติโอเคใช้ได้ แต่สองร้อยยังไม่ว้าวสำหรับผม อืม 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 ตั้งครับ ร้อน กับเป็ดเขา นุ่มๆ พอหอมกลิ่นน้ำผึ้งนะคุณผู้ชม ปอกหอยจ้อเมื่อกี้มันน่าจะมีกี่ลูกนะสองร้อยไปเลยนะรับลูกก่อน ลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกลูก ที่ผมกินเริ่มกี้ไปก็ เจ็ดลูกเจ็ดลูกมั้ง แปดลูกหรือเปล่าผมจำไม่ได้เพื่อนๆแปดลูกสมมติว่ามันมีแปดลูกผมกินไปแล้วสองลูกมั้ง ก็เฉลี่ยลูกเท่าไหร่เพื่อนๆสองร้อย สองร้อยก็แปดลูกก็ ก็ ก็โอเคนะสมเหตุสมผล แต่ผมคิดว่าสองร้อยก็น่าจะว้าวกว่านี้อย่างที่ผมบอกเพื่อนไปก็แล้วแต่นะ เออเพื่อนๆสำคัญแต่ว่ารสชาติถามว่าก็โอเค นี่ สับก่อนเซใส่เทไปปุ๊บ นะครับ นี่ สองร้อย <laughs> อืม อืม อ้าว ตอนแรกว่าจะสั่งบะหมี่มาเลยนะกูกินไม่หมด ผมชอบผักบุ้งนะ ใส่น้ำจิ้มนั่นหน่อย น้ำจิ้มน้ำจิ้ม นี่ จิ้มสักหน่อย อืม อืม หลังหลัง แต่เขาทำหน้ากินนะอืม ผมว่าหน้าเขาจะขายเยอะนะ คนเยอะ เพราะว่า เห็นเขาบอกว่าเนี่ยเพื่อนๆเป็ดย่างคุณสินนะเผื่อเพื่อนมากินนะเบอร์โทรละ เขาให้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ อืมอืมอืม แบบแบบแบบ น้ำก็ออกไม่หวานมาก ออกเค็มๆ อืม ข้าวให้เยอะอยู่ อืมเรามาทานหอยจ้อกันต่อ อืม อืม ให้เพื่อนๆดูเนื้อปูอีกรอบหนึ่ง อืมเนี่ย แต่เนื้อปูเขาก็เยอะนะ เดี๋ยวเนี่ย นี่เนื้อปูเพื่อนๆ อืม อืมเนื้อปูนะ แต่ผมคิดว่าตอนแรกผมคิดว่า อาจจะเป็นสองร้อยเนี่ยอาจจะเป็นแบบ เนื้อปูบอกว่าแบบเป้งๆอะไรเงี้ย <laughs> ความคาดหวังผมนะ แต่ก็โอเค อืม อืม รสชาติมันนุ่มๆแล้วก็ หอมปู หอม อืม ได้ อืม อืม กินให้สะใจ อืม อืม เหลืออีกสามลูกเพื่อน เดี๋ยวมาจัดกัน เพื่อนเพื่อนนะอยู่แถวนี้นะใครอยากกินหอยจ้อ ก็จัดกันไปเพื่อนๆนะ ผมอยากกินมาตั้งนานแล้ว แต่หอยจ้อที่มีทั่วไปมันก็ เหมือนเพื่อนบอกนะมันก็ ตามทั่วไปอ่ะต้อง เรื่องนี้ผมกัดรู้สึกว่าผมโดนแห้วอะ มีแห้วมีแห้วอืม อืม แต่จะน้ำจิ้มให้น้อยไปหน่อย <laughs> อืม อืม ชิ้นสุดท้าย อืม วิน้ำจิ้มวิน้ำจิ้ม <laughs> อืม แล้วก็เข้าปาก หมดเกลี้ยง อืมเพื่อนๆเราก็ซัดกันหมดเกลี้ยงแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวเราเรียกเขาเก็บตังค์นะเท่าไหร่ นะครับ พี่ครับเก็บตังค์ด้วยฮะเท่าไหร่ครับ อันนี้หอยจ้อสองร้อยอันนี้เท่าไหร่อ่ะพี่
ร้อยแปดสิบบาท อันนี้หกสิบนี่ยี่สิบแปดสิบ
หกสิบ อ๋ออันนี้หกสิบยี่สิบอันนี้สองร้อย
ครับ สองร้อยครับ ผมลดค่าน้ำแข็งนะ
อ๋อขอบคุณครับ สองร้อยแปดสิบบาทเพื่อนๆก็ข้าวหน้าเป็ดเนี่ยก็ หกสิบบาทหอยจ้อสองร้อยนะแล้วก็น้ำยี่สิบบาทสองร้อยแปดสิบบาทเพื่อน นะครับ ก็ไม่แพง ถ้าเพื่อนๆผ่านมาแถวลาดกระบังเพื่อนๆก็เนี่ยแวะมาได้เลยนะครับนี่ ห้องอาหารคุณสินนะ ราชาเป็ดอบน้ำผึ้งนะเพื่อนๆก็แวะมาทานเนาะก็คือตอนนี้ผมก็มาเย็นแล้วล่ะนะครับก็มันมีทั้งบะหมี่แล้วก็ข้าวหน้าเป็ดเขานะครับแล้วก็มีหอยจ้อด้วยเส้นละสองร้อย <laughs> แล้วก็มีจ้อกุ้งมั้งร้อยกว่าบาทเพื่อนๆก็ ก็ที่บอกอะเลือกกินเอานะฮะว่าคนไหนชอบอะไรแต่ผมคิดว่าอย่างที่ผมบอกไปกินนะเนาะถ้าอันเนี้ย ก็คือต้องบอกก่อนเพื่อนนะเวลาผมกินเนี่ยก็คือที่บอกอันเนี้ยคือรสชาติลิ้นปากผมนะครับนะครับความคุ้มค่าก็ของผมเองนะฮะก็คนอื่นก็ ก็แล้วแต่คนอื่นนะแต่เพื่อนๆบอกว่าผมมากินให้ดูแล้วกันนะก็ไม่ต้องเชื่อผมนะเพื่อนๆว่าว่าอร่อยหรือไม่อร่อยให้เพื่อนๆลองมาทานดูนะครับเพื่อผ่านมาแถวลาดกระบังนะถ้าจะกินข้าวหน้าเป็ดหรือข้าวหมูกรอบบะหมี่นะแต่ว่าเพราะว่าผมก็จะกินบะหมี่แต่ว่าอิ่มไม่ไหวข้าวหน้าเป็ดเขาให้เยอะมากนะครับแล้วก็หอยจ้อนะก็เส้นละสองร้อยนี่มีแปดลูกก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะผมสำหรับผมว่าโอเคนะครับแต่ผมยังไม่ว้าวนะครับนะฮะเพื่อนคนนี้อยากกินรสชาติหอยจ้อก็โอเคเลยนะนะครับก็เพื่อนที่เข้ามาดูผมนะก็คือผมชื่อจิ๊บ Mi Sukh Dang Ci เนาะเพื่อนๆเนาะก็ฝากมาดูนะฝากนิดนึงตอนนี้คนติดตามน้อยมากนะเพื่อนๆก็ถ้าเข้ามาแล้วก็คือเจอผมนะกด subscribe นะแล้วกดติดตามนะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะอย่างแรกเลยกดกระดิ่งก่อนนะแล้วกดติดตามนะเป็นเพื่อนกันก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็ เดี๋ยว ที่บอกเพราะว่าช่องผมก็พากินพาเที่ยวนะก็กินอาหาร local ทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆเนาะ แล้วก็มีตังก็กินร้านอาหารนะ มีตังหน่อยก็กินร้านอาหาร ถ้า <laughs> ไม่มีตังก็มากิน local ตามปกติ เพื่อนๆก็ยังไงฝากเพื่อนนะ กดไลค์กดแชร์นะ กด subscribe นะก็กดติดตามกันนะเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนนะ ยังไงวันนี้ขอตัวบ๊ายบายนะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย